เอาเมนูถัดไป เราต้อง
ขอมา เราขอกินเมนูต่อไป
ข้าวผัดนะข้าวผัดเด็กๆกินได้ข้าวผัด
เราจะกิน
แต่ก่อนอื่นต้องล้างกระทะก่อนนะครับ
กินที่บ้าน
เราจะกินมี
ล้างกระทะก่อนครับ
กิน
มันน้ำกินนะ
อ่าเห็นไหมเวลาร้านข้าวต้มเขาจะ
หิวน้ำอ่ะ
อยู่น้ำเอามามามานั่งนั่งนั่ง ครับระหว่างช่วงรอล้างกระทะ
ก็ปักก็ปัก
เอาเชฟก็กินก่อนนะครับ
อืม ก็ปัก
อ่าตามคิวเออไม่เอาครับกินดีๆเดี๋ยวสำลัก
กินอยู่เอาอีก
อ่า
พอละ
เออตามกินไหม
เฮ้ยมันได้มันล้างเสร็จแล้วน่ะ
ฮะเดี๋ยวนะลังเดือดตามกินไหม เออไม่กินเอาใส่ตรงนี้แล้วกัน อ่าครับ กระทะร้อนแล้วกระทะร้อนแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้วิธีล้างกระทะแบบง่ายครับ ต้มน้ำร้อนต้มน้ำร้อน
ดับไฟ
แล้วก็ทิ้งครับ
ดับไฟดับไฟดับไฟ
เฮ้ยร้อน
ไฟ
เออพอแล้ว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 ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวป๊าป๊าจะจับขึ้นเองครับไม่เป็นไรครับ อ่าใส่น้ำมันใส่น้ำมันข้าวผัดนะต่อไปนะ เอาขึ้นมาขึ้นมาไประวังมามาโอ้ยเด็กๆชอบเล่นไฟครับเด็กๆครับอันนี้ห้ามไม่ได้เลย
อืม
เด็กกับไฟ เอ่อน้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียม
อืม
โอ้วันนี้กระเทียมเอามาหนึ่งหัวเหลือเฟือครับวันนี้ เอาระวังครับเอาไม้มาป๊าป๊าจะเป็นคนดูแลไม้
ฟาโล
เพราะว่าเด็กเล่นไม่ได้นะครับไม้อันตราย
ควันมันเข้าตา
เด็กๆไม่ชอบกระเทียมแต่ว่าเราเวลาผัดเราต้องใส่ให้มันหอมนะครับ มันจะได้อร่อย เอาตะหลิวอ๋อ
อร่อยมืดแล้วนะ
อุ้ยอ่า
ตอนนี้
เราต้องรีบนะครับมืดแล้วโอ้ย
ตอนเย็น
อันนี้คือทุ่งนาใครเนี่ย ทุ่งนาหนูนะ
ทุ่งนา ทุ่งนาตะหยัด
อ่ะปอกไข่เขาบอกว่าวิธีปอกใช้มือเดียวนะไม่รู้ป๊าป๊าจะทำเป็นไหม
ไม่เอาข้อหัว
<laughs>
ป๊าป๊าเอาอีกเอาข้อหัวเอาข้อหัว
ไม่เอาไม่เอากลัวหัวแตก
เอาข้อหัวหนูเคยเคาะแล้ว
โอเคโอเคมือเดียวก็มือเดียวครับเช็ดสักหน่อยนึง <laughs> เอาผัดไข่ก่อนเขาบอกว่าผัดไข่ก่อนนะครับผัดไข่ให้สุกประมาณนึงก่อน โอเค
ห้ามกินไข่
ต้องรวดเร็วรวดเร็วใส่ข้าวใส่ข้าว อ่าข้าวเตรียมมาจากบ้านครับข้าวเหลืองแต่เมื่อคืน
อืม <laughs>
<laughs> เสียหรือเปล่าไม่รู้ลองดูนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลหรอก
ไม่เข้าล็อกเราทำร้อนๆกินได้ครับป๊าป๊าพูดเล่นป๊าป๊าเพิ่งหุงข้าวมานะครับ อ่า
มันเข้ามาแล้วทำไมมันมาเร็วจัง
อุ้ยดูดิ ตามไปไง
ถ้าเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวก็ไม่เตือนนะ
เหรอ ใช่ได้กินของ
เฮ้ยเอาไข่อีกเอาไข่อีก
ได้กินของ
เอาใครอีก
ไข่อีกชอบไข่นะครับเด็กๆชอบไข่
คราวนี้เอาคอหัวเอาคอหัว
ชอบไข่นะครับเออ
เอาคอหัวดิ
<laughs> เด็กๆชอบไข่ครับตามใจ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ชอบไข่ครับพอกินไหมครับแค่นี้
เออ
เอากินนี้ละ
มีไข่อีกไหมอ่ะ
วันนี้เราต้องรับผิดชอบช่วยกันครับทำเสร็จแล้วต้องกินนะครับโอเคไหม
มะเขือเทศ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ซอสก่อนครับมะเขือเทศเราจะใส่สุดท้ายนะ ใส่ซอสหอยหน่อยนึงให้สี
ไม่ไม่รู้ว่าแหละว่าเมนูอะไรอ่ะ
ให้สีเข้มข้น
หนูจะให้มัน
น้ำปลาน้ำปลา
มันเมนูอะไรอ่ะ
ข้าวผัดไข่ครับเมนูโปรดๆของหนูเลยแล้วก็ขาดไม่ได้ครับ
เขาปอนหนูเหมือนกัน
เด็กๆชอบแล้วครับ
แต่ไม่รู้ว่าเขาใส่น้ำตาลด้วยเหรออันนั้นนะปัตเทยปัตติเทเทนะเขาใส่
ไม่ได้ไม่ได้
ใส่อีกใส่อีก
มือป๊าป๊ามีแบบมีความพิเศษถ้าใส่แล้วเข้าไปแล้วอร่อยเลยครับ
มือหนูมีดินนะ
โอ้เห็นนะเห็นนะ
มือหนูมีดินหน่อย
เห็นนะต้อง เห็นนะเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วแต่มันหก
อ่าหกไม่เป็นไรครับเรามีเยอะ หกสักครึ่งกระทะก็ไม่เป็นไรครับ
มีข้าวก็เยอะ
อ่าข้าวก็เยอะ
ไปเอามาใหม่ก็ได้
ไข่ก็เยอะ
ใครชอบข้าวผัดบ้างขอมือหน่อยครับเอ้ยเด็กๆชอบข้าวผัด
ข้าวไข่เจียวมากกว่า
เออโอเคหมดแน่คืนนี้
ไม่แต่หนูชอบข้าวผัดแบบไข่
โอ้ยดูดิ น่ากินเลยใช่ไหมฝีมือป๊าป๊าเนี่ยเป็นข้าวผัดครั้งแรกในชีวิตนะครับ ดูว่าจะกินได้ไหมครับ
แต่ป๊าป๊าเคยทำไข่เจียวแล้ว
เออป๊าป๊าไข่เจียวไข่เจียวเก่งที่สุดในโลก
แต่ข้าวผัดหนู
เอานี้นี่จานที่เราจะใส่นะครับ
พี่ป๊าป๊ามันหล่นมันหล่น
เอาเช็ดสักหน่อยนึง
ป๊ามันหล่น
อ่าเราจะใส่นี่นะ
ไม่เป็นไร
แล้วก็
เดี๋ยวค่อยดับเดี๋ยวค่อยดับ
เออช้อนเราอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดับ
ช้อนเรามีไหมตำ
ช็อตไม่รู้
เออไม่รู้อ่าหรืออะไรมะเขือเทศมะเขือเทศโอ้ย ขาดไม่ได้ครับมะเขือเทศครับ กินไหม
หนูหนูไม่เคยเห็นมะเขือเทศอยู่ใน
กินได้ไหม
อยู่ในข้าวผัดเลยนะ
เขาใส่เพื่อให้สีสวยใช่ไหม ถ้า
ใช่
ไม่
ใครชอบก็กินได้ถ้ากินแล้วมะเขือเทศมีประโยชน์ยังไงครับ
ทำให้แก้มแดง
แก้มแดงแก้มแดงอ่องต้อง
แล้วก็มีประโยชน์
ไม่ไม่เหมือนเพื่อนหนูเพื่อนหนูอ่ะแก้มแดงเหมือนซาลาเปาเลย
เหรอ
ซาลาเปามันเป็นสีขาว
อ่ะ
ใช่นั่นแหละ
เรียบร้อย
หนูจะกิน
แล้วก็ทำความสะอาดเขียงสักหน่อยนึงครับ
มันต้องเอาไว้ทำ เอาถั่วมาทำความสะอาด
แล้วถั่วทำความสะอาดแล้ว
หนูเคยได้ยินมาน่ะ
เด็กๆชอบอวิธีทำความสะอาดด้วยถั่วครับมาดูอีกรอบนึงนะครับดูให้ชัดนะครับ ระวังมือให้ดีนะครับ
อย่าดูนะเดี๋ยวหนูกินให้ดู
วายไม่เอาไม่เอาตกดินแล้วครับป๊าป๊าทำเล่นครับ ก็เด็กๆก็อย่าทำตามนะครับอันนี้เป็นทำตลกเฉยๆนะครับไม่มีอะไรครับ
เป็น
อ่าเป็นกิจกรรมเด็กอุ้ยดูดิ
ใช้ ใช้ ใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่า เอามาเพื่อนๆดูดิฝีมือป๊าป๊าน่ะ
ใช้วิจารณ
หนูมีเตา
โอ
ญาณใน
อบ้
ยเห็นนะ
การรับชมใช่ไหม
มันทำอะไรก็ได้ด้วย
อ่าเห็นนะ
ไม่เชื่อ
เขาต้องเขย่าแบบนี้ด้วยนะครับ
เล่น
อ่าเทคนิคเขาบอกว่า
ไม่เชื่อก็ไม่ต้อง
เอาขึ้นฟ้าเอาขึ้นฟ้า
ป๊าป๊ากลัวมันหกหมดนะเราไม่ได้กินนะ
กลัวไม่ได้กิน
ใช่ไหมวันนี้เราจะพิชิตรอดแค่กระทะนี้นะ เอากระทะนี้กระทะใครเนี่ย
ไม่รู้
เราจะทิ้งได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เนาะ
อ๋อกระทะยาย
เสียดาย <laughs> เสียดายนะ เอาเอาให้ให้ เอาให้เพื่อนๆดูก่อนครับโอ้ยผัดผัดโชว์หน้าเตาเลยครับ โอ
ลองชิมห้น่อย
ยผัดแบบว่าบลูทูธบลูทูธ
อยากลองชิมอ่ะ
อ่าทุกคนอยากลองชิมนะครับเดี๋ยวได้ให้เย็นหน่อยนึงครับ เอาผัดเพื่อ โดนลมหน่อยนึงนะครับให้มันแห้งๆนะครับเทคนิค
ตำยา
การผัดนะครับ อันนี้คือ
อืม
ป๊าป๊าจะเล่าความลับให้ฟังดู
ยา
ป๊าป๊าเคยเป็นเชฟมาก่อนนะพี่เตียว
ไม่เชื่อ
จริงๆแต่ก่อนป๊าป๊าอยู่กรุงเทพอ่ะ ป๊าป๊าเป็นเชฟครับอ่า
อ๋อเชฟ
เชฟอะไรครับ
เชฟใครมากินแล้วก็เข้าโรงพยาบาลหมดทุกราย
เออป๊าป๊า
เอ้าใช่เหรอ
ปลอมตัวเฉยๆนะใช่จริงๆเรื่องจริงนะครับเนี่ย
เอ้ากินกินแล้วเข้าโรงพยาบาลหมดทุกรายเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี
เอ้าไหนบอกว่าใช่อ่ะ
เอ่อ ช่วงไอ้ฟองอะไรนะฟองสบู่แตกครับ ต้มยำกุ้งอะครับต้มยำกุ้งป๊าป๊าเลยกลับมาทำนา
สมัยโรมัน
ฮะป๊าป๊าเลิกเป็นเชฟ
ทำนาแล้วก็ขี่รถอีแตนเข้าป่า
เออมาเลี้ยงวัวทำนาอ่ะ
แล้วก็เอาวัวไปปิ้งกิน
เพราะว่าป๊าป๊าเป็นเชฟไม่รุ่งครับ กลับมาทำนาแต่ตอนนี้ป๊าป๊าก็ทำงานอะไรครับ
อย่าพูด
ไม่รู้
ไม่รู้นะ
ครู
ฮะ
เจ๊ง
คู่
เจ๊งเลยถ้าไปทำอาหารนะปอมปอม
ข้างช่างโดน
โอ้ยดูดิ อ่าชิมหน่อยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าคิวเข้าคิวนั่งก่อนนั่งก่อนมันร้อนนะครับป๊าป๊าจะเอาให้เทละนิดอ่าพี่ติ๋วนั่งครับนั่งครับอ่าเข้าคิวนะครับอันนี้ คนนี้ใครเป็นลูกกระทะฮ้างเอ้ยไม่ใช่ใครเป็นลูกเชฟกระทะใหม่บ้าง คนนี้นะครับชื่อน้องอะไรนะ
สเตียว
คนนี้ชื่อน้องอะไรครับ
อะตอม
คนนี้ชื่อน้องอะไรครับ
ไป
จะไป
โอเคเอาให้พี่ชิมก่อนเนาะ เป่าให้เพื่อความปลอดภัย เอาดูหน้าครับเป็นไงบ้างครับ
อืมรู้สึกเหมือนอยากให้รถปอเต็กถึงมารับ
<laughs> เอาดูดูดูไหมอ่าอันนี้น่าจะพูดเล่นนะเพราะว่าป๊าป๊าว่า อร่อยแน่นอน
มันอร่อยนะความเป็นจริงอ่ะ
เอาไปนะครับ
มันอร่อยแบบ
เพราะว่าไม่เคยกินข้าวผัดที่แต่ก่อนใช่ไหม
ขอ ขอกินอีกหน่อย
นั่นเห็นไหม
มันอร่อย
ก็บอกว่าป๊าป๊าเป็นเชฟมาก่อนฮะสมัย
อยากกินอีกอ่ะ
ป๊าป๊าเรียนจบอ่าป๊าป๊าเป็นลูกชาวนาเรียนจบแล้วก็ไปทำงานกรุงเทพนะไปเป็นเชฟ
อยากกิน ขอคำใหญ่ๆนะ
นะครับแล้วก็ช่วง วิกฤตเศรษฐกิจนะครับป๊าป๊ามาเลี้ยงวัวครับ
สมัยรามัน
ขอกินใหญ่ๆครับ
ทำนาครับ โอ้ย นะมันอร่อยอะกินหลังจากบนเตาเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกอืม
ไปกลับบ้าน
ฮะ
กลับบ้าน
กลับบ้านยังโอเคนะอ่ะบอกเอาชวนเพื่อนๆนี้ใครอยากกิน ใครอยากกิน เมนูข้าวผัดข้าวผัดไข่ใส่มะเขือเทศนะครับ
ข้าวผัดผัดมะเขือเทศ
ถ้าใครสนใจมาเลยครับคืนนี้ครับบ้านเสาธงนะครับ หนึ่งกระทะเออบ้านเสาธงน้อยนะอ่าอำเภอตะการใช่ไหม
เดี๋ยวทำให้กินใหม่
เออทำให้กินใหม่ครับ
ทำให้กินใหม่แต่ไม่รู้
กินฟรีกินฟรี
แต่ไม่รู้ว่าจะมี
กินฟรีได้ไหมครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะมีวัตถุดิบไหมต้องต้องซื้อมาให้นะ
อ่า เออวัตถุดิบเดี๋ยวกลับไปหุงข้าวก่อนนะครับกลับไปหุงข้าวก่อนนะครับต้อง
ไม่งั้น เดี๋ยวเดี๋ยวจะหุงข้าวไว้รอแต่อัน
ข้าวอ่าเดี๋ยวบอกเคล็ดลับบอกเคล็ดลับข้าวต้องหุงทิ้งไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นให้ให้ข้าว แข็งๆก่อนนะครับแล้วเอามาผัดเขาก็จะ
แล้วก็อยาก
นุ่มครับแต่ถ้าเกิดเราหุงข้าวใหม่ๆแล้วมาทำนี่มันจะเละ
อยากให้ มะเขือ อยากถ้าอยากให้มะเขือเทศอร่อยก็ก็ต้องเอา
นะเป็นเทคนิคของข้าวผัดนะครับ
มาฟันถั่วแล้วก็ชิง
<laughs> อันนั้นก็เป็นวิธีตลกเด็กๆเฉยๆนะครับอย่าทำตามนะครับพ่อทำให้ตลกเฉยๆ
ใช่
ที่จริงพ่อก็เป็นเชฟมาก่อนโอเคไหม
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่านะต้องมีป้ายอะไรนะสิบแปดบวกเนาะใช่ไหมเด็กๆต้องมีผู้ปกครองดูด้วยนะครับ
ดูดูได้ทุกดูได้ทุกวันดูได้ทุกวัยแต่ห้ามทำตาม
เออห้ามทำตามเลยโอเค อ่าอ่าให้คอมเมนต์มานะครับว่าครั้งต่อไปจะอยากกินอะไรนะตอมนะ
เดี๋ยวทำให้ดู อยากให้
ทำได้ทุกอย่างในโลกเลยนะ
ใช่
อ่าคอมเมนต์มาเลยครับอยากให้
แต่แต่ที่
ก็ได้
เฮ้ยแต่
เอออยากให้คุณพ่อสติลทำอะไรคอมเมนต์มาเลยครับกดคอมเมนต์คอมเมนต์เอาเอาเกี่ยวเอาทำมือกดคอมเมนต์มาเลยครับกดคอมเมนต์เอาไปกดคอมเมนต์มาเลยกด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 
แต่ที่ประเทศไทยเท่านั้นนะ ห้ามประเทศอื่น กดติดตามกดไลค์ด้วย
กดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์กดมาเลยครับอยากให้ทำอะไรครับ
ถ้ากดติดตาม
ฮะกดแชร์เออเยี่ยมกดแชร์ด้วยนะฮะ
กดไลค์ถึงหนึ่งแสน กดติดตาม
ไลค์ด้วย
กดติดตามสติลตอรี่ใช่ไหม
กด กดติดตามกดไลค์
อ่า
แล้วก็กดแชร์ถึงหนึ่งแสนซับอ่ะ
อ่าเราจะใกล้หนึ่งแสน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
sub แล้วใช่ไหม จะทำเสื้อแจก
เราจะทำ ใช่
อ่าน้องติวจะมีมีแผนทำเสื้อแจกนะครับ
สิบ สิบคนเท่านั้น
อืมถ้าเราถึงหนึ่งแสน sub พี่ติวจะทำเสื้อแจกสิบคนใช่ไหม
แค่ สิบคน
สิบคนที่คอมเมนต์แล้วก็
อีกห้า ไม่ห้าคนเป็นผู้ชมอีกห้าคนก็เป็น
คอมเมนต์แล้วก็ถูกใจพี่ติวพี่ติวให้เลือกสิบคนเลย
เออ ใช่ อีกห้าคน
อ่าคอมเมนต์มาเลยนะครับ
อีกห้าคนก็เป็นทีมงานเราที่มาทำคลิปด้วย
อืมถ้าทีมงานเราให้ฟรีครับแต่ว่าถ้าใครคอมเมนต์ถูกใจพี่ติว
อีก
พ่อจะจัดให้เลย
งั้นเอางี้
เสื้อกับตั๋ว
เอา
เล่นของเล่นที่ไหนนะ
ที่ส่งของเล่นแฟนตาสติก
Fantastic World ตั๋วเล่นฟรีทั้งวันใช่ไหมครับโอเคไปเล่นเป็นเพื่อนพี่ติวเลยครับสิบคนเนาะ
ใช่ ใช่สิบคน
โอเคได้เลย
ไม่เอาห้าคนและสิบคนไปเลยเดี๋ยวทีมงานแจกเอง
สิบคนไปเลยครับ โอเค อ่ะโอเคอ่ะสวัสดีครับเดี๋ยวจะไปกินข้าวผัดกันนะครับอ้าวสวัสดีครับเลยเออสวัสดีครั
ครับบ๊ายบาย ดูนานๆอย่าลืมด้วย
บ สวัสดีสวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย